กอไผ่ก็เริ่มเขียวขึ้นมาอีกแล้ว มีใบแล้ว ใกล้จะออกใบแล้ว ก็จะได้ อ่า เดือนหน้าเนาะ น่าจะเป็นเดือนหน้าก็จะได้เริ่ม ทำศาลาอยู่ ที่แปลงใหม่เนาะ ก็จะใช้ งบประมาณเยอะอยู่ อยู่ที่แปลงใหม่ ทำศาลาหนึ่งหลัง ห้องน้ำหนึ่งห้อง แล้วก็กุฏิอีก กุฏิอีกหนึ่งหลังเนาะ เพราะว่าเขาจะ มาตรวจสอบ เขาจะมาตรวจสอบ ตรวจสอบพื้นที่ แล้วก็ต้องมีสิ่งปลูกสร้างเนาะ สิ่งปลูกสร้าง เพื่อจะดำเนินการขอวัดอย่างถูกต้องเนาะ เราก็จะได้ ไปสร้างศาลาหนึ่งหลังอยู่ที่ ที่ใหม่ของวัดเนาะ ท่านใดอยากร่วมบุญก็สามารถติดต่อมาได้นะ จะใช้งบประมาณอยู่ประมาณ สามสี่ แสนนี่แหละเนาะ แต่ก็ทำหลังไม่ใหญ่ ทำหลังไม่ใหญ่ ใช้งบประมาณ สามสี่ แสน ว่าทำพอให้มันผ่านเกณฑ์ ผ่านเกณฑ์ในการขอสร้างวัดเนาะ ถ้ามันผ่านเกณฑ์มันก็ มันก็ไปได้ง่ายนะ ถ้ามีสิ่งปลูกสร้างอยู่ด้านนอกเนาะ พื้นที่ด้านนอกจะยี่สิบไร่ ยี่สิบไร่ ทำไว้เนาะ ให้มันถูกต้อง แล้วก็จะได้เป็นสมบัติ ของพระพุทธศาสนาต่อไปเนาะ จากรุ่นสู่รุ่นนะ สืบต่อไปเรื่อยๆเนาะ เราก็เลยจะ ดำเนินการนะ ตอนนี้ก็เอกสารส่งไปแล้ว นะ เจ้าของที่ก็สละที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังติดอยู่ในสิ่งปลูกสร้าง สิ่งปลูกสร้างด้านนอกนี่มันต้อง มันต้องสร้างขึ้นมาศาลา แล้วก็กุฏิ แล้วก็ห้องน้ำเนาะ ก็ใช้งบประมาณ สามสี่ แสนนี่แหละเนาะ แต่ศาลาก็ถ้ามันมีงบเยอะก็จะทำให้มัน หลัง อ่าพอประมาณนะ ไม่ใหญ่มาก ไม่เล็กมาก แต่ถ้ามันมีงบน้อยเราก็จะทำพอมันผ่านเกณฑ์เนาะ ทำพอมันผ่านเกณฑ์ ตอนนี้คนก็เริ่ม เข้ามาบวช ทยอยมาบวช มากขึ้นเรื่อยๆเนาะ มากขึ้นเรื่อยๆมาประพฤติปฏิบัตินะอยู่ภาวนาหน้าที่แห่งนี้มากขึ้น ก็จำเป็นที่เราจะต้องทำเสนาสนะเพิ่มเติม เสนาสนะก็คือที่อยู่ที่อาศัย เราก็จะทำในสิ่งที่มันจำเป็นได้ใช้งานเท่านั้นเองเนาะ สิ่งใดที่มันไม่ได้ใช้งานเราก็เอาไว้ก่อน